สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่ไม่ธรรมดา มาพร้อมความรู้และประสบการณ์จริงจากวงการพลังงานชีวมวลอย่างใกล้ชิด ขอต้อนรับคุณประเวศ ผู้จัดการโรงงานบริษัทเอสคาล่าจำกัด ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงงานผลิตไม้สับชีวมวล ที่กำลังเติบโต และมีแผนต่อยอดธุรกิจไปไกลถึงคาร์บอนเครดิตเลยทีเดียวนะครับ ยินดีต้อนรับคุณประเวศครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับที่อยู่ทางบ้านด้วยแล้วกันนะครับ ผมยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมพูดคุยกับพี่ๆและหวังว่าจะไม่น่าเบื่อนะครับ
แล้วทำไม ซี อี โอ ของคุณประเวศถึงเลือกลงทุนในธุรกิจไม้สับชีวมวลล่ะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเอาไม้มาหั่นๆก็ขายได้เลยนะ
<laughs> สวัสดีฟังดูง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เอ่อเราเห็นโอกาสทางธุรกิจจากนโยบายพลังงานของประเทศนะครับ และความต้องการเชื้อเพลิงชีวมวลที่เพิ่ม โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ และอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ ประกอบไปด้วยบริษัทของเราอยากเข้าสู่ธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถสร้างรายได้ในระยะยาวเลยตัดสินใจลงทุนในโรงงานโรงไม้สับชีวมวลแห่งนี้ จะบอกว่าทำกำไรจากเศษไม้ก็ไม่ผิดนะครับ
ครับ งั้นลงทุนเท่าไหร่ครับ กว่าจะได้มาเป็นโรงไม้สับชีวมวลมาตรฐานสากล
พูดถึงในการลงทุนก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ ก็แบ่งเป็น สิบสอง สิบสอง ล้านนี่เป็นค่าที่ดินค่าปลูกสร้าง เช่นอาคารโกดังนะครับ แล้วก็แล้วก็สำนักงานนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ แปด ล้านเป็นค่าเครื่องจักรหลัก เช่นเครนคีบไฟฟ้านะครับ เครนคีบไฟฟ้า เครื่องสับไม้ เครื่องคัดขนาดชิ้นงาน ระบบดังเรียงต่างๆ และรถตัก
ครับ แล้วกำลังการผลิตของโรงงานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
โรงงานของเราถูกออกแบบมาให้มีกำลังผลิตที่ ห้าพัน ตันต่อเดือนนะครับ แต่เราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราจะผลิตให้ได้อย่างน้อยเดือนละ สามพัน ตัน เพื่อให้ควบคุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดของบริษัท หากบริษัทได้เกินหากทำได้เกินมากกว่านี้ ก็จะสามารถทำกำไรให้มาพัฒนาและขยายกิจการต่อไปเหมือนกับการทำงานประจำนั่นแหละครับอพอได้เงินเดือนมานะครับ แต่ถ้าได้ โอ ที เพิ่มเติมก็จะมีเงินนะครับสะสมเพิ่มเติมเลี้ยงจุนเจือครอบครัวครับ
ราคาขายและต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาขายเฉลี่ยหน้าโรงงานนะครับ เราขายไม้สับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อตันนะครับ ต้นทุนวัตถุดิบเฉลี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน อย่างเช่นเศษไม้ยางพารา เศษไม้เบญจพรรณและและปีกไม้จากอุตสาหกรรมแปรรูปไม้ท่อนนะครับ ต้นทุนการผลิตนะครับ อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน รวมค่าแรง ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมัน และค่าบำรุงรักษา แสดงว่ากำไรเบื้องต้นจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ บาทต่อตันนะครับ
กำไรต่อตันเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ แบบนี้จะอยู่รอดได้ไหม
<laughs> อ๋อถามตรงเหลือเกินนะครับ จริงครับมันเป็นมาจิ้นที่ต่ำมาก แต่อาศัยปริมาณและเป็นตัวขับเคลื่อนหลักครับ ถ้าเราทำได้ สามพัน ตันต่อเดือน ก็จะ break even นะครับ แต่ถ้าทำได้ สี่พัน ถึง ห้าพัน ตันนะครับ ก็จะเริ่มมีกำไร และจะนำเงินไปลงทุนต่อยอดในการขยายตลาด และพัฒนาประสิทธิภาพในการผลิตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกับการขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละห้าบาท มีกำไรหนึ่งบาทต่อถ้วย แต่ก็ถ้าขายได้พันบาททันถ้วยก็ได้พันบาทนะครับ ก็จะมีรายได้เพิ่มเติมนะครับ
ครับผม แล้วบริษัทมีแผนการตลาดอย่างไรบ้างครับ
เอ่อระวังเราวางกลยุทธ์ไว้สามด้านหลักๆนะครับ เช่นอันที่หนึ่งก็คือ หาแหล่งวัตถุดิบที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ เพื่อลดต้นทุนในเรื่องของการขนส่ง สอง เราจะเจาะกลุ่มลูกควบคุมต้นทุนการผลิตให้ต่ำที่สุด ด้วยการบำรุงรักษาเครื่องจักรอย่างสม่ำเสมอ และฝึกอบรมให้ให้พนักงานทั้งหมด
ครับ และเมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ ที่ ซี อี โอ ของคุณประเวศอะเข้ามาซื้อกิจการตอนนั้นเนี่ยตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีมากครับผมตอนนั้นนะครับ ก็คือราคายังเอื้อต่อกำไรนะครับ ราคาไม้สับขายหน้าลานตอนนั้นนะครับ อยู่ที่พันบาทต่อตันนะครับ ถ้าเฉลี่ยค่าซื้อวัตถุดิบนะครับ อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อตัน ต้นทุนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อตันนะครับ ก็จะเหลือกำไรอยู่ร้อยบาทต่อตันนะครับ ในช่วงนั้นก็ถือว่ามีกำไรค่อนข้างดีนะครับ
แล้วทำไมปัจจุบันกำไรถึงลดลงล่ะครับ
เอ่อตอนนี้นะครับสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วครับผม ราคาวัตถุดิบเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปัจจุบันแปดร้อยห้าสิบบาทต่อตัน ราคาขายเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็นพันกับห้าสิบบาทต่อตัน ต้นทุนในการผลิตนะครับ ต้นทุนการผลิตยังคงที่นะครับ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อตัน ทำให้กำไรลดลงเพียงห้าสิบบาทต่อตันนะครับ ซึ่งเท่ากับว่ากำไรจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงแรกที่เราเริ่มเข้ามาทำงานนะครับ เหมือนกับการซื้อหุ้นนะครับในตลาดนะครับ เราจะเจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็ต้องอยู่ให้ได้ครับผม
ครับ แล้วทำไมถึงไม่คาดการณ์ความเสี่ยงตรงนี้ไว้ล่วงหน้าล่ะครับ
อ๋อยอมรับครับว่าตอนนั้นที่เราเขียน business model นะครับ เราเน้นคำนวณจากข้อมูลณช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาตลาดที่ยังดีอยู่นะครับ แต่เราแต่เราก็ได้วางแผนสำรองไว้พอสมควรนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า และการแข่งขันก็เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่ขายให้ได้กำไร แต่ต้องอยู่รอดให้ได้แม้กระทั่งตลาดจะแย่นะครับ
ครับ แม้กำไรจะลดลดลงเนี่ย แต่คุณประเวศเนี่ยก็ยังมองเห็นโอกาสในธุรกิจนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมมองยังว่า ธุรกิจชีวมวลยังมีอนาคตนะครับ แน่นอนครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานสะอาดนะครับ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของ Circular Economy นะครับกับ Bio Economy นะครับ ตอนนี้ ซี อี โอ ของเรานะครับมีการวางแผนนะครับต่อยอดธุรกิจกับการผลิตไบโอชาจากเศษไม้ที่เหลือใช้และช่วยเพิ่มข้อมูลข้อและช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบ และยังสามารถนำไปขายเป็นคาร์บอนเครดิตได้ในอนาคตครับผม
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับมุมมองดีๆ และความตลกเบาๆ จากคุณประเวศนะครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณและหวังเป็นและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในร่วมวงการธุรกิจเกี่ยวกับชีวมวลนะครับ ไม้สับก็รวยได้ ถ้ารู้จักการวางแผนครับผม
ครับ ขอบคุณครับคุณประเวศครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ